อยู่ร้านมันมีให้แม่นบ่
บ่มีให้ใคร
เออมาใส่เองคือข่อยเนี่ย
พกมาเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เตี๋ยวชามใหญ่
อืมชามใหญ่
อยากกินก๋วยเตี๋ยวหมา
อ่า
มาในรถบัส ลง รถบัส
ใส่น้องเชโร่ตัดผมไหมอ่ะเป็นยังไงครับ
ลงลงรถรถบัส
เอ้ ย
ส่งล้อรถบัส
ฮอดบ้านทวัดแล้วค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊แหวนคือเก่าเนาะ
วางซั่น
ไอซีฮอดแล้ว ร้านเก่านั่นละตรงข้ามโรงเรียนบ้านทวัดนั่นละค่ะ
เว้าเรื่อง
นะ เอาหม้อมาน้ำค่ะ เอาถ้วยใหญ่มา ย่านบ่อิ่ม เอามาเองเลย อืมมา อุดหนุนไทยกันเองเนาะมาเด้อกินเตี๋ยวนะร้านเพื่อนร้านเก่าเพื่อนนั่นละ
โอ้ตามมาเลย
นี่นี่สามสามเอามาแล้ว ตามสั่งนะ
โอเค
ไอ้ค่ะว่า เออเอามาโหลด
เอาเส้น
ฮะ
เอาเส้นอะไร
เอา เส้นอะไรบ้าง เส้นเล็ก
โอเค
จะโลเส้นมาม่าสั่น สำบายดีอยู่จ้ะ ลองคือเก่า ฝากเบิ้งแน่ฝากเบิ้งแน่ฮักอีสานบ้านเฮา YouTube เด้อ ฮะ จ้า เนี่ย นี่มารีวิวให้เอื้อยร้านก๋วยเตี๋ยว เนี่ยพ่อน้องเชโลกำลังแบบคีบบักพริก เอาพริกเอาถั่วนี่นี่สลัดโลสั่งเพิ่นไว้ นี่เชโลเอาไปเลยสองกล่องไป ไปเลยสองกล่องเด้อเขากินคนละกล่องเออเอาสีดำน้ำเอาผักสีดำกับผักเขียวเด้อ อ้าวร้านเจแวนผลมีสลัดโรชุดละยี่สิบห้าบาท มีอันเดลิเวอรี่บ่เนี่ยได้ติดบ่ได้ติดบ่ไอ้แพนด้าอีหยังนะโอ้ยแม่นแบร์เดลิเวอรี่นะ
เดี๋ยวพี่บริวารอยู่คนเดียว
ฮะ แม่เอาสีดำแม่เอาผักสีดำ
เจนเนอร์พัก
เออ เอาไปแล้วบ่พริกกับพ่อ ผักเอาไปแล้วมีผักแบบบุฟเฟ่น้ำเนาะค่ะ แล้วก็ สลัดโล ไปกินสลัดโลก่อนบ่ หิว เอาอีกนะบอกพี่กะ จ้ากินเลย
พะโล้เว้ยย้านบ่เผ็ดเอาอีกบ่
เชโลกินเลย
ย้านบ่เผ็ดเอาอีก
กะปิมีบ่
มีอยู่
อืม อันนี้ของพ่อน้องเชลโล อันนั้นของน้องเชลโลเซนมาม่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ของแม่ฟางปะเขาไปกินสลัดไปชิมสลัดโลปะเหลืออยู่สามชุดนะครับ
โอ๊ย
เราสิใส่สิทธิ์นำค่ะมื้อนี้เขาเขามีสิทธิ์รัฐบาลเพิ่นให้เนาะ <laughs> อืมน้องเชลโลใส่แม่ชิมดู แม่ชิมน้ำดู
แม่ชิมของแม่
อ๋อแม่ชิมของแม่ป่ะ อ่านี่สลัดโรน้ำจิ้มแบบเพิ่นเฮ็ดแบบนั้นซีฟู้ดดิเออเอากินท้องๆก่อนค่ะ สั้นค่ะ สั้นใส่ <laughs> มือสั่น
โอ้สโลว์กินจะแสบลูกโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทานให้เด้อ
ไม่พูดไม่พูด
อืม
อ่าแต่นอนหลับหลับก็ยังไม่เสีย
อืมลืมมาไม้มาอีก มามันถอด จับก็
แม่
อืม
แม่ แม่กินแบบดิบดิ เอาก็กินดิบอ่ะ
ไม่ชอบ
แม่แม่กินแบบดิบหรือกินแบบบ่ดิบ
ดิบ ดิบ
เอาแบบเซโร่ก็กินดิบได้เหรอ
อืมได้
แม่แบบเซโร่ก็กินดิบได้อ่ะ
อืมแซ่บค่ะเทื่อแรกเทื่อแรกเพิ่งเคยกิน
หมดไหม
อืมกำลังจัด
เดี๋ยวค่ะ
มาเด้อกินเตี๋ยว
ชอบไหมเนี่ย เจียวเจียว
อืม ชอบกระเทียมเจียว ก็เพชรน้ำพริกกากหมูมาขายอีก <laughs> อืม
แม่ขาไม่มีเวลาเยอะ
มาขายเห็ดหลายแนวเนาะ
ใส่แนว
แต่ก๋วยเตี๋ยวก็พอแห้งบ่ <laughs> เจียมของ
อืม อ่า
ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ค่ะ
ค่ะ
อันอยากได้ชามใหญ่เอามาเองเด้อ <laughs> อยู่ร้านมันมีให้แม่นเนาะ
บ่มีให้ใคร
เออมาใส่เองคือข่อยเนี่ย
พกมาเองค่ะ
พกถ้วยมาด้วยเหรอ <laughs>
อะไรปะน่ะ
อืม
โอเคไหมคะ โอเคเสร็จแล้วค่ะ เตี๋ยวชามใหญ่
อืมชามใหญ่
สอนไปน้ำมัน
อืม
พกสอนมาพร้อมบ่
แม่นแต่ว่าคัน คันมีอยู่นี่ก็เอาอยู่นี่ก็ได้ช้อนอาจสิบ่เหมาะกับถ้วยบ่ช้อนน้อยก็ถ้วย หาช้อนใหญ่บ่เห็น สวัสดีครับ โอ้ยน้องเชลโลกินสลัดโลบ่แซ่บบ่ สลัดโลแม่แหวนแซ่บบ่ ว้าว มามา
ตะเกียบได้ปะ
อ๋อ เอาเนี่ย
ครับ
โอ้น้องชโลกำลังกินสลัดโลครับแม่แม่ฟังก็คือกัน
พ่อกิน
สลัดโลห้องท้องก่อนเนาะ นี่
พ่อกินจะเพิ่งกินข้าว
อืม
บ่กินมันจั่งใดมันจะเบิดจานทองมันตัวนี้หิว
พ่อคือพวกกินสลัดโลน้ำเซโล
อืม สลัดแบบซีฟู้ดใส่ครีมเนาะอืม
อ่า
อืม อืม ชอบมากฮะ
แม่ กับ
มักลาจิ้มชิม
น้ำมันเผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด็
เผ ด อร่อย
บ่ได้ยาก
อืม
โอ้เที่ยวนี้พริกเผ็ดแรง
แซ่บดีพี่แวน แซ่บแซ่บอันนี้สลัดโล นะ อันบอกพี่การที่บอกมาถวยมัน
เอาไปหยกครับ
หิวจนสั่น
เอาไปหยกครับ
ที่มาของคำว่าหิวจนสั่น พริกเผ็ดเด้อ เอาปรุงก่อน ชิมมาก่อน มีมีมีคนบริการเลย มีสามีบริการเอา
โอ้ยยานมันขวมนี่แหละมันบ่บริการมันสิฟาดบึบลงนี่
เอ้
ไปซื้อแทนเพิ่นเบิดนี่
ยอย่าฟาดแม่
อย่าพลาด เนี่ย เนี่ยเอา
แต่ไม่ได้กินตัวคันมันเฮียบึก มันเป็นต้องอยู่ลูก
โอ้ยเป็นแห้งเด้อกินก่อน
บอก
อย่าพะโล้เด้อกินบ่เบิดเด้อ
มักกะปิ
สงสัยมาเที่ยวก่อนบ่ทันแก่ปานใดติแค่นี้มันแก่แห้งนะ
อืม เดี๋ยวนี้บอกพริกเผา
เฮ้ยเอา
โอ้ยเนี่ย
เอา
ใส่พริกป่น ผมผักเหรอ อืมคนบ่กินผักซื่อๆนี่
ลูกผม
ก็สิว่า
เจียวอร่อย
กินกาแฟก็เลยสั่น น้ำสั่นหิวนี่โว้ย
รักรัก
สั่นงอกๆพู้นแหล้ว
ต้องกินตา ต้องจัดสั้นจากแอลรันวัด
เออสั่นจนเอวลั่นปัด พี่กันยังว่าปิดเทอมครับ
คือโลกก็เป็นรูปนกเออจังซั่นล่ะเออกรึ๊บโลดอืม
เอาไหมอยากเอาไหมเอาไหม เอาไหมพ่อ ไหม
แม่นกก็สิคาบนอนมาก นกนกก็หาอยู่หั่น อืม นี่เป็นซั่น
เอาอีก แม่เขาไปรักสัตว์
หืม
รักสัตว์หัว
โอ้ยเต็มปากอยู่บ้านเบิดกินเบิดแล้วเลย เคี้ยวให้ละเอียด
เจ้าก่อนเขาเจ้าว่าอย่ามายกซดเด้อชีวิตเจ้าสิตกต่ำมาสั่นมันแม่นอีหลีอยู่บ่
ถามเจ้าของร้านเลยพี่
เอาอีก เอาอีก
แม่นอยู่บ่พี่แหวน เขาว่ายกอันยกถ้วยก๋วยเตี๋ยวซดชีวิตตกต่ำอีหลีบ่ บ่ดอกมันบ่ เออ <laughs>
พ่ออยากเอาอีกอ่ะ
นั่นนี่อ่าแม่นกบินมาบัดนี้บนแม่นกได้บัดแม่เหยี่ยว
เพิ่นคอมเมนต์ว่า
ปุ๊บ
ก็
ข้ามนอน มันว่าเออ ว่าจั่งซั้น ก็แซ่บเฮ็ดจั่งใดล่ะ การกินก็มีหลายวิธีเนาะใช้ช้อน หูบ
อืม
หายอืม
<laughs> ยกซดแสดงว่าแซ่บ
แสดงว่าก็แซ่บ
อืม
เออก็สิเปรียบเทียบใส่ว่าตกต่ำก็คือเห็นอันในหนังจีนนะซุมมัน ไปขอหมานโถนะได้น้ำซุปมาหนึ่งถ้วยอู้น่าอร่อยจังเลย ยกถ้วยซดนะ
ญาติบักพริกกันแล้วบัดนี้
โอ้มาเที่ยวนี้เผ็ดแสดงว่าแก่แล้ว
เอาขอลองเบิ่งคำหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวกับบักพริก
ฉันจะเป็นฉัน
เด็ดจริงไหม
ตามสิบวันเลย
ฮะ
เอ้ยตามสิบวันดีดี มันละแม่
เอาเปล่าซะ
คือละแม่
อืม
เราก็เดือด เราก็เดือดหัว เราก็เดือดหัว
โอ้ยมันลูกมากย่อมลูกก็ย่อมแม่เลย
น้ำน้ำจะใส
ตอนนี้เป็นเนื้อเปื่อยนะคะ อืมบักพริก
ไปยังจังอันเอาซ้ำใหญ่เด้อ
ฮะ
คือเอาซ้ำใหญ่เด้อ
อืมเป็นอย่างภาษามไงมาเตี้ย
อืม
ก็อยากนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ละ อยากให้มันดู เบิ่งแล้วพี่น้องสิได้อรรถรสเบิ่งนำกันนี่ล่ะ
เยอะแล้วนะ
ข่อยกินข่อยก็แซ่บเด้อล่ะถ้วยใหญ่อะอีหลีเด้อเนี่ย
อืม
เอามาม่าให้หน่อยเอา มาม่าให้หน่อย
มันอาจจะเป็นจั่งซี้มันอาจสิหมายถึงจั่งซี้ก็ได้การการที่เรากินชามใหญ่
เอา เอาเส้นให้หน่อยเอาเส้นให้หน่อยแม่เอาเส้นให้หน่อย
อืม
เอาผมใส่ลูก
อืม
ก็คือเวลาเราหิวแรง
อืม
เราคิดว่าเราสั่งประมาณสองถ้วยหรือสามถ้วยเราสิกินเบิดอยู่แล้ว
อืม
อืมอร่อยจังเลย
แต่สมมุติว่าเราสั่งสั่งถ้วยที่หนึ่งมามาเรียงกันไว้ถ้วยที่สองมาเรียงกันไว้ ปรุงพร้อมกันจั่งซี้ รับรองว่าเราต้องกินทีละถ้วยหรือสิกินพร้อมกันสามถ้วย
อืม อืม
อาจสิหนึ่งสองสามสี่พร้อมกันแต่ว่าอันนี้เราเทลงถ้วยเดียวปรุงเทื่อเดียวความแซ่บก็ต่อเนื่องจนเราอิ่มจนเบิดถ้วย
อืม
มันก็เลยเราต้องใส่ชามใหญ่แม่นบ่
ใช่ทำไง
บางเทื่อการที่เราสั่งมาถ้วยที่สอง
ได้จำ
มาปรุงความต่อเนื่องของรสชาติที่เราปรุง
อืม
ที่เรากินมันก็อาจสิขาดขาดตอนนะ
แล้วก็อาจสิอยากมีคนกินคือเฮาพร้อม บางคนก็อาจสิคิดเออน่าสิซ้ำซ้ำยังไงเนาะ ประมาณแบบว่าได้จับสามซ้ำหนึ่งใส่ถ้วยเดียวเนี้ย กินบางคนเขาเจ้ากินเบิดอีหลีเด้ ก็ยังไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะ บ่เห็นบ่กินเบิดสิบถ้วยแถมฟรีถ้วยหนึ่ง ไปเฮ็ดได้เขาสิถ่ายรูปติดไว้ร้านให้เขาว่า
มา อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ สิบสิบถ้วยฟรีถ้วยหนึ่ง แสดงว่าเจ้าเป็น the best สุดยอดในการกิน
โอ้ย
<laughs> สิบถ้วยยังแถมฟรีอีกถ้วยหนึ่งเจ้ากินได้ก็กิน
อืม
ซ้ำติ ซ้ำตีให้อีสานนี่มันสิบแล้วมันพูดสามสิบ
แซ่บบ่น้องเชโลสดเนี่ยไหนน้องเชโลยกสดดู
สิบมันอนุบาลโพด
มา มาบ้องเนี่ย
อืม นี่เนื้อเปื่อยค่ะ
เดียวครับเดียวไม่แล้ว
ไม่กินแบบนี้อยาก
โอ้ยังไม่หมดเลยยังไม่หมด
ไม่อยากกินไข่
กินเนื้อนั่นน่ะกินเนื้อเปื่อยนั่นน่ะ
มันกินอยู่
อยากกินเนื้อ
ยำเคี่ยวอันเบิดเลย
อยากกินเนื้อหมูสับอยากกินเนื้อสัตว์
อืม
อยากกินเนื้อหมา
ว้าย
มา
มันบ่ได้กินง่ายปานใดเด้
ไปอยู่ท่าแร่สัน
อืม ยอด ยอดเนื้อคือไม้ยอดปลาคือเยี่ยมเลยนะเขาว่า
ว่าสันเนาะ
อยากกินเนื้อผี
เฮ้ย ตัดผมแล้วคือเบาแนวใหม่เนาะมัน
กินเนื้อหมา
มันจะกินเนื้อหมาวะท่าน มันมีแต่เนื้อหมา บ่แม่นสามละสามหาได้ป่ะเนี่ย
อยาก อยากกิน อยากกินก๋วยเตี๋ยวหมา
ว้าย
โว้ย
<laughs> บอกเจ้แหวน
ก็แตก
บอกเจ้แหวนเฮ็ดอีกหม้อหนึง
แม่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 บอกก๋วยเตี๋ยวตายแล้วก็กลายเป็นแบบลูกชิ้นแบบลูก
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวหมา อืม โอ้ กลายเป็นลูกชิ้นแล้วบ่ บอกก๋วยเตี๋ยวตายแล้วกลายเป็นลูกชิ้นบ่
บอกก๋วยเตี๋ยวกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วบอกก๋วยเตี๋ยว
ว่าเวลากินบ่เบิดดอกไม่พอกินซอย
อืม
แม่บอกก๋วยเตี๋ยวตายไปแล้วก็กลายเป็น แล้วก็กลายเป็น ลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยว
อืม กินกินก๋วยเตี๋ยวต้องมี
นี่นี่ลูกชิ้น
ต้องมี
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้ว
กะปิเนาะค่ะ
ไม่อยากกินอะไรไม่อยากกินอะไรอยากกินอยากกินเส้นอยากกิน
เอา
อยากกินหนอน
เอามามามาใกล้ใกล้ใกล้
อืม อ่ะ
ๆวายเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
ฟังฟังฟัง
แบบจังซี่ละเล็กน้อยเนาะมันก็
ตกตอน
เอ้ยยกสดอยู่แต่ว่าคำว่าชีวิตตกต่ำเนี่ย ก็บ่ตกต่ำเด้ล่ะจ้ะก็ใช้ชีวิตปกติอยู่คือซุมื้อนี่ล่ะ
เนี่ย
อย่าฟ้าวสิว่าให้เนาะ ก็บ่ได้ว่าให้เขาเจ้าดอก เว้าสู่ฟังซื่อว่าความคิดคนมันต่างกัน ผู้เฒ่าบ้านเราอาจสิสอนอีกแบบหนึ่ง ต่างคนต่างครอบครัวคือว่าล่ะเนาะ อันใดดีเราก็จื่อเอาเนาะ อันใด ที่เราฟังแล้ว รู้สึกว่ามันบ่แม่นมันบ่ใช่ก็บ่แม่นว่าเราอาจสิบ่เชื่อหรืออาจสิเชื่อ เป็นกลางไว้อะเนาะดีที่สุด
สอง สาม โอ้ทำมากินได้
อืม อืม
โอ้ทำมากินได้
อืม อืม อีพอ
ไปที่พออยู่ค่ะ
เนี่ย
เฮ้ยโซ่กล้ามมันโซ่โต
โอ้ ไม่กล้าม โอ้โหมึงกล้ามแม่ใหญ่บ่
ว่าไง
ฝั่งนี้กับฮะ
เล่น เกิด
ฝั่งนี้ก็เฮ็ดคลิปให้ชมเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าสิเป็นอยู่บ้านอยู่ชัยภูมิอยู่ร้อยเอ็ดอยู่อุบลนะเฮ็ดให้เบิดให้เบิ่งเบิดซุหม่องอะละ
แม่แม่แม่บอกว่ากดติดตามไม่หน่อย
อืม อ่ะเจโร่บอกสิครับ
กดติดตามกด subscribe ให้
เออ
บ๊ายบา
ด้วยนะครับเออบ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย กินไหม
อืมเดี๋ยว
กินไหม
กินสลัดโรยอีกคำนึงก็มันเหลือ น้ำจิ้มเอามานี่น้ำจิ้ม ฮะ
สั่นมันสั่นยาเดี๋ยวดีๆ
อืม อืมอืม บ่เคยกินเลยเนี่ย คือว่าข่อยบ้านนอกก็ได้ข่อยบ่เคยกินอีหลี เนี่ยใส่สินค่ะ อันของน้องเชโลเพราะว่าซื้อสองกล่องนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ เปิดบางอย่างต้องเหลือซ้ำนี่แล้ว หิว บ่ายสองยังได้กินข้าวเนาะ ข้าวเที่ยง กินก็กินแต่เช้า อ่ะ ไปอิ่มละ ไปกลับบ้านเชโล น้อง จุบดูจุบน้องดู
แม่แล้วเมื่อไหร่ที่ช่องที่ออกช่อง
ฮะน้องเมื่อแรงนี่นะน้องสิออกท้อง <laughs> น้องยังแล้ว
ได้ได้แล้วหนึ่งเลย
แม่น้องหัวโดนขี่
อืมหัวก็หล่อนดีใช่ปะ
ว่าแต่เงินเขาปั๊บซื้อเบียร์เลยบ่สนเลยดิ
แม่แม่น้องหัวโดนขี่
บ่สนเลย
แม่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 น้องหัวโดนขี่
จ๋า
ซื้อเหล้าอย่างเดียวเลยทั้งนี้
บ๊ายบายครับบ๊ายบา
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วย
ย
แม่น
นะครับบ๊ายบายกด
กด
กดกด
กด
กด
กด อย่าลืมกด
กดกด
กดเดี๋ยวนี้